ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แม่ครูก็ ฝันดีแฮงเนาะค่ะ ฝันเห็นนาคน้อยนะคะ แล้วก็ฝันเห็นเพื่อนเก่าเนาะค่ะ จะเป็นลักษณะจังใด ความฝันของแม่ครูเนาะค่ะ ปกติแล้วปู่จะสื่อให้เรารู้ว่า อะไรแล้วก็จะให้ฝันเห็นใครจังเสียเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ครูคอยจะมาเล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะ สำหรับคนที่เนาะค่ะที่อยากจะร่วมสร้างศาลปู่เนาะค่ะ ก็สามารถโทรติดต่อได้เนาะค่ะ จะได้เสื้อเป็นที่ระลึกพร้อมเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูได้ทำเสื้อขึ้นมาเนาะค่ะก็บ่อยากให้ FC ได้ทำบุญมาโดยที่บ่ได้หยังจังเสียเนาะค่ะ แม่ครูก็เลยเฮ็ดเสื้อขึ้นมานำเนาะค่ะ เพื่อ FC จะได้ที่ระลึกกลับไปด้วยเนาะค่ะ ตัวที่เป็นบล็อกตัวนี้เนาะค่ะ คือเป็นเศียรของท่านนะคะ เป็นเศียรของปู่ย่านะคะ ของ ย่ามณีจันทร์กับ พ่อปู่องค์ดำเรานะคะ ก็คือปู่ย่านะคะสององค์เลยนะคะ แต่ว่าแม่ครูจะสั่งให้เขาทำก็คือลาย หันไปคนละข้างนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามองอย่างเงี้ย มันจะ เป็นแบบว่าเราเอาด้ายปักอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เป็นสกินนูนเขาเรียกสกินนูนนะคะ สวยรับรองเลยว่าถ้าใครนะคะ เสือไปถึงแล้วนี่เนาะค่ะ จะประทับใจมากนะคะ แล้วก็สวยนะคะ เสื้อนี้ก็คือแม่ครูให้พระอาจารย์สวนให้แล้วนะคะ แล้วก็วันที่ 17เข้าพรรษานะคะ แม่ครูก็จะไปทำพิธีบวงสรวงอยู่ที่ องค์ปู่อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะขึ้นศาลใหม่ให้ท่านศาลหนึ่งก่อนนะคะ ส่วนอีกศาลหนึ่งก็คือ พรุ่งนี้ดูก่อนนะคะว่าฝนมันจะตกไหม เพราะช่วงนี้ฝนมันตกเนาะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะ ลงเสาได้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอดูฝนก่อนเนาะ วันนี้ก็ตกค่ะ เพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นี่เองเนาะ ค่ะตัวเลขนะคะ ตัวเลขของปู่เนาะกะขึ้นให้ มึงเป็นบาง คลิปไปแล้วเนาะค่ะ ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วเนาะ ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดศาลปู่เนาะค่ะก็โทรสอบถามได้เนาะค่ะเขาจะขึ้นเบอร์โทรให้ทุกคลิปเลยเนาะค่ะ ไม่แพงค่ะ 299 บาทนะคะค่ะ เมื่อคืนเนาะค่ะ มาฟังความฝันกันเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่เนาะค่ะ แม่ครูฝัน ว่า มีเพื่อนเก่าคนหนึ่งนะคะที่ไปอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นได้กลับขึ้นมาเนาะค่ะได้กลับขึ้นมาแต่เพิ่นซองเนาะค่ะเพิ่นซองมึง แม่ครูก็คือจังแบบว่า เหมือนบ้านแม่ครูนี่มีงานเนาะค่ะมีงานแล้วเพิ่นก็ซองยืนซองมึงแม่ครูเลยว่าเอ้าโตกลับมาแต่มื้อเหิง จังซี่เนาะแต่เขาไม่เข้ามาบ้านแม่ครูเนาะบ่เข้ามา แต่ในบ้านของแม่ครูจะมี คนมานอนเนี่ยแม่ค่ะก็คืออาจจะเป็นญาติของแม่ครูนี่แหละค่ะเพิ่นจะนอนเลี้ยงกันเนาะค่ะ แล้วมีเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะค่ะยืน เพิ่นยืนอยู่เนาะค่ะเพิ่นกำลังสิ เหมือนกับจะล้มตัวลงนอนเนาะค่ะแม่ครูก็เลยตะโกนบอกเด็กน้อยผู้นั้นเนาะค่ะแต่เด็กคนนั้นน่าจะอายุสักประมาณ14 ปีประมาณนี้นะคะประมาณนี้น่าจะอยู่สักประมาณ14 ปี งูจะฉกค่ะมีงูตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามาแต่อยู่ในบ้านปู่นะทุกคนน่ะก็จะเข้ามานอนในบ้านปู่เนาะ แล้วมีงูตัวหนึ่งไหมค่ะ กำลังจะฉกกันไหมค่ะขึ้นจังซี่แหละเด้จะฉกขาของเด็กน้อยผู้ชายผู้นั้นแล้ว แม่ครูเลยฮ้องบอกอย่าติงแม่ครูว่าอย่าติงให้อยู่นิ่งๆจังซี่แหมค่ะ เพิ่นก็ยืนงงอยู่จังซี่เนาะแล้วซุ่มสินอนอยู่ พวกที่นอนอยู่สิแม่ครูก็บอกว่าบ่ให้ติงให้ห่มผ้าห่มแบบจิกดีๆจังซี่เนาะค่ะบ่ให้ติงเนาะ ก็บ่มีผู้ใดติง ที่นี่งูตัวนั้นน่ะก็โยกข้อบ่อยู่เนาะค่ะจะไปฉกเด็กน้อยผู้นั้นเนาะแต่ ไม่ฉกค่ะก็จะ เอาอยู่อย่างเงี้ยจะเหมือนงูน่ะจะสับอยู่อย่างเงี้ยค่ะสับเรื่อยๆแต่ แพ้ไม่เบี้ยอะไรเด้ค่ะก็สับอยู่จังสั่นล่ะ ที่นี่ มีผู้ชายคนหนึ่ง แต่ผู้ชายคนนี้เขาเสียชีวิตแล้วนะคะ เขาเสียชีวิตแล้วแต่เขากลับมาคือกัน เขามาคือกัน เขาเลยบอกว่า จำได้บ่เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ จำได้บ่ว่า มื้อไป วันที่เท่าใดเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นบอกแม่ครูเนาะค่ะจำได้บ่ว่ามื้อไปน่ะ วันที่เท่าใดเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ บ่ต้องย้านดอกงูน่ะเดี๋ยวสิเอามาใหม่เพิ่นว่าจังซี่ เอาคือสิเอามาใหม่แต่ตัวเดียวก็ย้านแล้วแม่ครูว่าจังซี่เนาะ บัดนี้งูตัวนั้นเนาะค่ะงูตัวที่ว่ากำลังซกกัน กลับค่อยๆหมอบลงหมอบลง หมอบลงผู้ชายผู้นั้นเลยย่างออกมา ย่างออกมาแต่บ่เป็นผู้ชายผู้เก่าเลยเด้ค่ะ เป็นผู้ชายที่เคยเอาช้างมาให้แม่ครูเห็นไหมค่ะที่ดึงสร้างมา อันหาโตนไหมค่ะ แต่รอบนี้ เพิ่นเอาช้างมาแค่ตัวเดียวเพิ่นเอาช้างมาตัวเดียวคือผู้ชายคนนั้นน่ะ เดินเหมือนกับจะเดินออกจากบ้านนะแม่ค่ะแต่ว่า หันบ่แม่นผู้เก่าบ่แม่นคนที่เคยที่บอกแม่ครูว่าจำได้บ่ว่าไปแล้วนะ ไปวันที่เท่าใดจังซี่เนาะค่ะเหมือนเพิ่นจะนั่งย่างกลับไปแล้วเนาะค่ะแต่ภาพน่ะที่แม่ครูมองตามเขาน่ะ ไม่ใช่คนเดิมเนาะค่ะกลับเป็น คนแก่เนาะค่ะคนแก่ใส่ชุดขาวแล้ว เพิ่นก็มาเปิดหน้าประตูเอาช้างขึ้นมาตัวเดียวที่นี่เพิ่นเอาช้างขึ้นมาตัวเดียว งูตัวนั้นน่ะ ผู้ชายผู้นั้นน่ะเอาไปแล้วแต่เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวสิกลับมาใหม่เพิ่นมาจังซี่เนาะค่ะแต่ผู้ชายคนนั้นกลับกลายเป็น คนแก่แล้วก็เอาช้างขึ้นมาข้างบนเนาะค่ะคนที่นอนอยู่นั่นออกไปเบิดเหลือแต่ช้างตัวเดียวเนาะค่ะออกไปเบิดเนาะค่ะออกจากบ้านไปเบิดเลยเนาะค่ะเหลือแต่ช้างตัวเดียวเนาะค่ะ แล้วเพิ่นฮ้องแหมค่ะช้างตัวนั้นน่ะฮ้องอยู่จังซั่นล่ะ ฮ้องจนแม่ครูตื่น <laughs> เลยค่ะฮ้องแฮงแล้วแม่ครูตกใจเนาะค่ะก็เลยตื่นอันนี้คือความฝันเนาะค่ะความฝันของแม่ครูเดี๋ยวแม่ครูจะตีให้นะคะถ้าเกิด ผู้ใดตีความฝันของแม่ครูบ่ออกเนาะค่ะ แม่ครูจะให้เป็นลักษณะจังซี่เนาะค่ะเราจะขึ้นตั้งแต่ตัวเลขของปู่ดำไปเลยเนาะ เลขปู่ดำนี่ถ้าแม่ครูจำได้เนาะค่ะ แม่ครูจำได้บ่แม่นค่ะ <laughs> แม่ครูจำได้ว่า คนที่เสียชีวิตคนคนนั้นนะคะเขาเสียวันที่15เที่ยงคืนเนาะค่ะ เที่ยงคืน15แล้วก็ตายก็วันที่15เนาะค่ะ เพิ่นตายวันที่15แล้ว เวลาที่ท่านเสียก็คือเที่ยงคืน15เนาะค่ะ แล้วปู่ก็เคยให้เนาะค่ะเคยให้0 5 0 1 5แต่ งวดนั้นเลขมันออก051เนาะแม่ครูก็เลยบอกทุกคนว่าให้ระวัง051นะคะ ขาด0เด่นเนาะค่ะ หรืออีกตัวหนึ่งก็จะเป็น915หรือ950จังสี่เนาะค่ะอันนี้คือตัวเลขมันจะอยู่ในความฝันพร้อมไหมค่ะเพราะช้างก็95อยู่แล้วเนาะและอีกตัวหนึ่งก็คือ1771เนาะค่ะถ้า9559กลับหัวก็จะเป็น65เนาะอันนี้คือตัวเลขของปู่ดำ แล้วเลข เลขของคุณตาเนาะค่ะของคุณตามีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนาะ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยใส่ละ แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยน ก็เท่ากับไม่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าไหร่เนาะค่ะบ่เปลี่ยนดอกมันก็อยู่คือเก่าอยู่เนาะค่ะ5ก็ยังอยู่เหมือนเดิม3ก็อยู่เหมือนเดิมเนาะค่ะ ตอนนั้นท่านจะเน้นที่6เนาะค่ะแต่6กับ9อันเดียวกันเนาะค่ะ หลักหน่วยเน้นที่9รอง3หลัก10ฟันไปได้เลย0เพิ่นว่าจังเสียเนาะค่ะฟันละกะมั่นใจเพิ่นว่าจังเสียเนาะ <laughs> คุณตาว่าจัดเลยแม่ครู่ถ้าเฮาจะจับเนาะค่ะถ้าจะจับคู่ก็ลองมึงเนาะค่ะ03คงจะบ่มาอีกแล้วดอกเนาะเราก็จับไปเลยเนาะค่ะ5995เนาะค่ะแล้ว3553เนาะค่ะ5005จะมาน้ำกันอีกบ่ตอนนั้นมาด้วยกันนะคะแล้วก็39มันจะมาด้วยกันไหมเนาะในระหว่างหลักหน่วยส่วนอีกตัวเราก็จับเลย0990เนาะอันนี้ก็คือตัวเลขของคุณตานะคะบางครั้งเลขของคุณตาจะมาด้วยกันนะคะจะคู่กันจังสี่มาเลยเด้ค่ะอันนี้คุณตาค่อนข้างที่มั่นใจ เนาะค่ะก็คือ0เพิ่นว่าค่อนข้างที่มั่นใจแล้วเนาะเฮ็ดคักแล้วเพิ่นว่า บัดนี้อย่ามาเล่งตาเด้อมันสิบ่ได้อัน <laughs> มันสิบ่ได้โตเก่งๆเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยบอกแม่ครู <laughs> บอกว่า มันจ่อแม่ตาย่าน บ่ทันเพิ่นว่า เพราะว่า FC ก็ขอมาหลายเนาะค่ะเพราะว่าเลขของคุณตาไม่ค่อยพลาดเนาะบ่ค่อยพลาดเลยเนาะค่ะอันนี้คือเลขหลักของคุณตาหลักหน่วยหลักสิบเนาะค่ะ เลขความฝันเนาะค่ะแม่ครูเสียดายมากๆเลยเด้ แม่ครูซื้อแทบทุกมื้อเนาะค่ะซื้อแทบทุกมื้อแล้วมื้อนั่นแม่ครูบัดค่างานบวชเพิ่นเนาะค่ะก็ทรงสการนี่ไหมค่ะ5358ออกตรงๆเลยฮานอยเนาะแม่ครูเสียดายเสียดายอันนี้คือเลขของคุณยายแม่ครูเนาะค่ะแม่ครูจัดไปแล้วเด้9119แม่ครูฝันว่าได้ เหมือนแบบ ได้แต่เงินเนอะแม่ค่ะแล้วก็จะฝันดีเนาะค่ะฝันดีตลอดได้อยู่ได้กินได้กินข้าวเนาะค่ะแล้วก็ ปกติ แม่ครูฝันเห็นหมู่ผู้นี่เนาะค่ะเลขตัวเก่าของปู่จะกลับมาออกเหมือนเดิมจังเสียนไหมค่ะแต่ว่าแม่ครูบ่รู้เด้อว่าจะเป็นเลขตัวไหนเนาะค่ะแต่ตอนนี้แม่ครูเอา90 50 70เนาะค่ะที่แม่ครูเน้นได้นี่และอีกตัวหนึ่งก็คือ17กับ19 15ที่แม่ครูเน้นเนาะค่ะชื่นชอบ ส่วนตัวเนาะอันนี้คือ ตัวเลขที่แม่ครูฝันเห็นคุณยายของแม่ครูนะคะ เลขภูมิโบสถ์เนาะค่ะเลขภูมิโบสถ์คือ950ชนกับปู่ดำเนาะค่ะแล้วก็7092เนาะค่ะแล้ว ที่แม่ครูเห็น บ่ค่อยชัดนี่ก็คือเลข7นี่แหละค่ะมันจะเป็นเลข7คือเลข1นี่แหละอันนี้ที่แม่ครูเห็นบ่ชัดเนาะส่วนมากที่ตัวใดที่แม่ครูเห็นบ่ชัดแล้วนะ มันจะเป็น มันจะมักออกไหมค่ะ แต่ในความรู้สึกของแม่ครูเนาะค่ะงวดที่แล้วแม่ครูมีความรู้สึกว่าเลขของปู่จะออกข้างล่างเนาะค่ะก็ออกอีหลีก็คือ62เนาะค่ะเพราะว่าปู่ให้มา92เนาะ29เนาะมันมาออก62ก็คือกลับหัวเนาะค่ะกลับหัวเลขของปู่6กับ9ตัวเดียวกันตัวอื่นไม่ต้องแปลเนาะค่ะตัวอื่นไม่ต้องแปล แม่ครูมีความรู้สึกว่าตัวเลขของปู่จะขึ้นหรือลง1แต้มในงวดนี้ เนาะค่ะจะขึ้นหรือลงในงวดนี้คือจังแม่ครูว่าบอเฮาก็คอยมามึงกันเนาะค่ะเพราะว่า มันมีความรู้สึกจังสั่นในความฝันพร้อมจังเสียนแหมค่ะเดี๋ยวคลิปมันสียาวเนาะค่ะเดี๋ยวเอาไป EP 2เนาะค่ะอันนี้คือ EP แรก EP 2แม่ครูจะขึ้นการบ้านด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ